ฝันช่วงตี 1ตี 2นี่ล่ะ ฝันว่า เสียงผู้หญิงมากระซิบบอก
อื
แต่บ่เห็นคนเดะบ่เห็นเป็นตัวตนบ่เห็นเป็นหยังเดะแต่จับใจได้ว่าเป็นเสียงผู้หญิงผู้เฒ่า
ม อืม
เออก็บ่แม่นว่าถึงเฒ่ากับ80 90ดอก
ก็เท่า60 70ลงมานี่ติ
แม่นเฒ่าสิอยู่ประมาณ70 60นี่ละ
อืม
เพิ่นน่ะว่า อั่น มึงอยากได้อยู่บ่ให้มึงได้มึงไปซื้อลอตเตอรี่สามใบเด้อว่าซั้นเพิ่นว่า
โอ้ยไปซื้อลอตเตอรี่สามใบ
เออ บอกนั่นไปซื้อลอตเตอรี่สามใบเด้อ ตัวใดแน่ล่ะยายว่าซั้น ใบที่แรกให้มึงซื้อ663ว่าซั้นว่า
ใบที่หนึ่งนี่ตีใบที่แรกเนาะ
แม่น
ใบที่หนึ่ง663
663ว่าซั้น
เอา 663
ใบที่สองให้มึงซื้อ399หั้นนะ
ใบที่สองนี่ 399
เออ บัดใบสุดท้าย ให้64ว่าซั้น
ใบที่ไทยใบสุดท้าย 64
ให้ 64ถึงตัวสุดท้ายให้มึงหาใส่เอาว่าซั้นว่า
เอา
เพราะว่าห้วยคือว่าให้สามตัวท้ายคือกันเบิดว่าซั้น สิไปเอาหยังล่ะใส่นั่นว่าซั้นตัวสุดท้ายนั่นว่าซั้นว่า
อืม
ข่อยในความคิดข่อยข่อยเลยมักว่าสิเอาหนึ่งใส่ เป็น641
ตัวสุดท้ายนี่ติ
เออ
ในใจเสียวเสียวหนึ่งใส่
สิเอาหนึ่งใส่
เป็น641
แม่น
อืม
เพิ่นน่ะว่าจั่งซี้เดะบัดเออคันมึงได้แล้วมึงคือว่ามึงสิเอาตัวใดใส่ก็ช่างคันมึงได้แล้ว
แต่ว่าต้อง
ก็ให้มึงโชคดีเด้อว่าซั้นว่า ให้มึงมีความสุขความเจริญเด้อว่าซั้นเจ้าของก็สาธุขึ้นเอา
อืม
เออปัดสาธุก้มลง พัดไปเสียงนั่นบ่มีฮอดเสียงคน
มาเขาอันสาธุแล้วเขาก้มลง
เออ
เขาก้มลงคือสิกราบเห็นบ่
เออคือสิกราบคือสิ คิดว่าเงยขึ้นสิได้เห็นเพิ่นนั่นนะสิได้ยินเสียงเพิ่นอีกนั่นนะ แต่บ่มีฮอดเสียงคน
ขอบคุณแม่นึกขอบคุณพ่อเฮงมากนะคะ ที่เล่าความฝันดีๆให้ฟังนะคะ ความฝันของแม่นึกก็คือได้ยินเสียงแว่วๆมานะคะว่า เป็นเสียงหญิงชรามึงอยากได้เงินนะมึงไปซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลลอตเตอรี่เลยนะ3ใบใบแรกนะมึงซื้อเลยนะมึงซื้อ663ใบที่2มึงซื้อ399นะแล้วใบที่4ให้64อีกตัวหนึ่งมึงไปหาเองแล้วหาได้ อะไรแล้วเนี่ย มึงได้เลขอะไรก็ช่างมึงนะแล้ว ขอให้มึงโชคดีเด้อให้โชคดีมีความสุขความเจริญเด้อความฝันของ แม่นึกก็มีแค่นั้นนะคะ ความฝันของแม่นึกเนี่ยเอาเขากราบก่อนนะเขากราบสาธุพอเงยหน้ามาก็แทนที่คิดว่าจะได้ยินเสียงอีกปรากฏว่า ไม่ได้ยินเสียงซะแล้วจบความฝันแค่นั้นนะคะ แม่นึกก็บอกว่า ลอตเตอรี่3ใบเนาะลอตเตอรี่3ใบไปซื้อมานะ663กับ399แล้วก็64อีกตัวนึง หาได้เมื่อไหร่ก็ ขอให้มึงโชคดีมันมีคำฝันเนี้ยนะฝันเนี้ยมันจะเกี่ยวกับการพูดมึงมึงกูกูคำว่ามึงมึงกูกูมันก็จะต้องเป็นเรื่องของพ่อขุนรามคำแหงภาษาพ่อขุนรามเนาะภาษาพ่อขุนรามคำแหงก็คือประดิษฐ์อักษรไทยพ.ศ. 1826 1826นะแล้วก็มีพยัญชนะ39ตัว39ตัว39ตัวก็คือเนี่ย3แล้วก็9นะ3แล้วก็9แล้วก็พ.ศ. 1826 1826นะแล้วทีนี้เขาหมายถึงสุนทรภู่ต่อไปเขาก็คือสุนทรภู่นะเพราะว่าตรงเนี้ยหมายถึงกาบยานี11เนี่ยไอ้ที่สัมผัสแบบเนี้ยเขาเรียกว่ากาบยานี11นะสัมผัสหน้าสัมผัสในอย่างเงี้ยนะแล้วทีนี้ที่เขาบอกว่ามึงหาเลขใส่เอานะไอ้ตัวเนี้ยถ้ามึงได้อะไรก็ขอให้โชคดีเด้อมีความสุขเด้อ เพราะว่าตรงเนี้ยจะต้องเป็น11เนื่องจากว่าฝันเนี่ยจะเกี่ยวกับกาบยานี11ไงแล้ว6บวก4เนี่ยได้10แล้วนะขาดอีก1มันก็เลยมันขาดอีก1มันก็เลยทำให้ยังไม่ครบยานี11ตอนเนี้ยถ้าได้เอา1มาวางไว้เนี่ยนะก็จะได้ กาบยานี11ทันทีเลยนะฝันนี้ก็เหมือนเดิมก็คือเขาจะให้6ตัวเนี้ยก็หมายถึงมิถุนายนนะหมายถึงมิถุนายนถ้า66อันนี้ก็คือ26 66ก็คือ26เนาะแล้ว23มี3มี3ก็คือ23ตัวนี้นะมี3มี3แล้วมี9 9ก็คือ99นี่ไง99เนาะ เขาหมายสรุปแล้วฝันเนี่ยไอ้ลอตเตอรี่เนี่ยหมายถึงสุนทรภู่แล้วทีนี้พอเรารู้ว่า เขาบอกว่าให้ไปซื้อลอตเตอรี่เราก็ต้องไปดูว่าสลากกินแบ่งรัฐบาลเนี่ยก่อตั้งวันไหนเขาก่อตั้งวันที่อันนี้เหมือนไม่ได้จดมานะแต่เขาก่อตั้งวันที่5เมษายน2482เราก็ได้8228จากตรงนี้เลยนะเราได้จากตรงนี้แต่ไม่ได้เขียนไว้แต่รู้ได้เลข14ได้เลข14เหมือนเดิมนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังค่ะ